ขอบคัวอากาไซสบายดีท่านผู้สมพบกับข้าพเจ้าขาม,มูลอากาไซคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนหลาง <c oughs> เปลี่ยนหลังใหม่ให้่านผู้สมบงนี้บดมาเป็นทิศหนึ่งท่านผู้สมบริยพันธ์ละหน้าเลย ภายในอาทิตย์หนึ่งยังผัดพี่หึือพี่หล่ำเอาออกระดกกรเดียวมาเบ่งน้ำกันท่างดานลัง <c oughs> โอ้ได้เวียกอย่างนักเลยซีบุกอยู่นี่และฐานผู้ชมเลยคือซีบุกด้ไปใส่ดอกมือนี่ มาไหว้ในหน่อยหนึ่งตามปกติข้าพเจ้าจะมาวันตระแลงวันซุกเนาะท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อน,นี้เป็นวันพระัมทมณฑิชิมหาพอ,อมาไหว้ในหน่อยหนึ่งอาการบุดีปันใดก็เลยว่าออกมาก,ก่อนมาขึ้นหอดสวนท่านผู้ชมขึ้นหอดสวนแห้ง อยากเปลี่ยนล่างเปลี่ยนล่างมาแล้วก็ให้เหือออกกไม่แห้งไปเบิงน้ำกันฐานู้ษมเอ้ยนาตึ๊บเลยบออยากเบาสิเอาไว้ว่าสิเอาอยู่บัดนี่นะเนี่ยเต่ว่ะ กสิเกียวอ,อมห้อมทีในเหตุคือเอฟซีในน้ำเนาะสิเกียวหยาไปปกเงาไผ่บักแตงงามแท่งามว่าทานผู้สมบูงณ์ไหมเครื่องบักแตงมามือนีนบักงามงามมั้ย่ง แตงหมักแตงพ่ลึกแท้เครื่องง่ามแท้วาคาัสิดเยันเกี่ยวหยาปกเงาไผ่ก้อนปกบริเวณเงาของมันโอ้เหยียบมันไมงมีเบียกระเพาเลย ก้าเพานีเพาเกิดเฉยพี่เลือกหลายอย่างนี่นะท่านผู้ชมสวยเดยสวยเดยโบยักตัดมันเป็นอย่างเช่ว่าโบยักตัดเพราะว่ามันมีเครื่อหมักแตงแล้วก็มีเครื่อพักบงก็เลยว่าสีบบตัดข้าพระเจ้าสีเกียวอ่อมเงา ไทยและก็ซิปกที่ปฏิบัติตามเอฟซีแนะนำเบื้องก่อนทดสอบเนาะฝนบตกมือสองมือนี่กระดินแหงท่านผู้ชมเมองไหมบริเวณเหงาไหมนะดินขาวซัวเลยตัวหนาอไผ่ก็เกิดรายได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมแนมเห็้นบ่อนออมันหน่อใหม่เกิดใหม่สังลางซิงเลียงอยู่ ก็เป็นขอขิดต้นไผกับบางต้นกับงามบางต้นกับบง่า,งงามคือบริเวณนี้นนบริยักงามบันไดทานผูุสมมันบอว่าวดินหม่องนี่มันกับม่องเบื้องนะั้นมันเป็นต่างกันอย่างไรถือว่าบัาง,ง่ามได้ดินนี่แต่ว่านอมันก็เกิดอยุ นอไพร์นี่เกิดอยู่กำลังผลขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นบ่อันนี้คือนอแตกใหม่พักบ่งกังง่ามมากกว่าดอง่ามลายนี่เตยหยอด งาม,งามเด็ดเด็ดลายเด็ดลายพอมันยังอนานอยู่ทานผู้ชมประมาณสองโมงนี่บ่เบิ่ยงยอดนี่นะเออพักบ่งนะทานผู้ชม Vòng ngảm mà nó bắt nhanh Ừ, mặc tê Ta xôm hết nồi mặc tê Mình cứ mặc tê đó Phải xì xúc này เห็นงามตาดิปะหยาหกแต่ว่ามันงามมันมผัดหกพี่ลึกมันหกลายกับโบยกนนักกันนน่นไปได้แล้วเขาเบิ่งมันบดสะอาดตาเนะาะการผรวจสเบิ่งแล้วมันบดสะอาดตาก็เลยชีดจัดการก่อนโอ้หอนแดดโพดหอนแดดลาย ้ยมีแผนใหม่ฐานผู้สมแผนก็คือขดว่าสิขดหองเห็ดหอง้งหนำแต่พูนเสียดเป็นหองมานี่เนาะมานี่และสิเห็ดหองเป็นหองหนำอันนี้แทน ลองเหงเ็ดลองเบิงสีคุดตามแล้วนี่แหละตามแล้วนี่ยเช็ดห้องน้ำ้ <c oughs> องว่าเห็ดเป็นข้อใส่ไก่นะเบิงใน YouTube เขาเจ้าเห็ดโคกน้องหน้านะ <c oughs> สีเห็ดลองเบิงเถือใดประโยชน์ได้ทานผู้ส้มไข่กรจีป,ป้าใหิยาป่งเนี่นี่อยู่เ <c oughs> บิงนี่หยอดพักบ่งนี่นะ ยอดงามแทยงามบ้างคุณน่ะตาผู้สม้มเพียนพักบงบ่นีเถยอดบักไงบักไงอี่ตัดหนาเนี่ยกระิหานาอยู่บุจักนี่นะทดสอบก่อนดื้อทดสอบเห็ดเบิงก่อนลองเห็ดเบิงอันนี้คืออัน หมักม่วงหา้าวหมักเน่าโหได้ติดเชยทอานผุซมอยูอ่หันปล,ลูกหมากคอแหลหรือมะหอยฐานผุซมเบิง่งพอลุงอยูด่ด้านติว๋วเอาหอยเลยเอามาปลูกเบิง่งติดเชยได้ฐานผุซมนี่นี่ติดเชยอันนี้คือตอน้นหมากขอแหลได้หน่ ปลูกซองต้นต้นหนึ่งปลูกอยู่พูนอยู่ส้นนะซองต้นลูกหายซองต้นก็เลยมาปลูกลองบอ่ามาสิปเป็นบ่ติดเซย <c oughs> ได้ผลเอจะได้จัดการหนานี่ก่อน จะจัดการหยาดน่ก็สีบระเด้๋ยทั้งเือก็อาจจะบริถายคลิปด,ดอกทานผู้สมเพราะว่าผู้เดียวสีทั้งเห็ดทั้งถ่ายนิกาสีหยากเนาะนี่แต่ว่าสีใด้หลังจากเห็ดอนามายยัยหละจังสีได้ถ่ายให้ทานผู้สมบ้าง นี่แหละทานผู้สมซีวิตหลังจากที่เปลี่ยนหลางล่ะมาบ้านกับเปลี่ยนหลางเนาะเปลี่ยนหลางเป็นสุดนี่คันอยู่ตัดท้องกับเป็นอีกหลางหนึ่งคนผู้เก่านี่แต่เปลี่ยนหลังสื่อ,อเนาะแล้วก็ชิมาจัดการสวนนี่ก่อนอนามัยสวนนี่ก่อนทานผู้ชม แต่ว่าสีบ่อน้ำหม่เมเพราะว่ามันมีพักบ่งน้ำเด๋เนาะมีพักบ่งมีหมักแตงก็มีแต่สีเกียวหยาอ้อมอ้อมต้นไผ่แล้วก็สีเอาหยาหันปกเหงาไผ่ตำเอฟซีทางฝั่งไทยเนาะพื้นในนํนำมาว่าให้เอาหยาปกเหงาไผ่มันจางสีหักษาความสุ่มได้ดีและมันจะออกหน่อดี นาะแต่ก่อนอื่นเมื่ขอขับใจเอฟซีทีได้แนะน้ำข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเห็ดเนาะก็คือมือนี้สิปฏิบัติเบิ่งเนาะขอบใจละลายเอฟซีเนาะแต่ทานได้ทีเบิ่งคลิปนี้ก็สวยๆแนะนน้ำข้าพเจ้าตื่นอีกเนาะข้าพเจ้าจะจะต่างปฏิบัติเบิ่งว่ามันสีใดบ่หรือว่าบ่ได้เนาะสีเห็นพ้นจะได้แล้วส่วนเอฟซีติดตามไปนำเนินเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิโอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามต่างแต่ต้นจนจบเนาะสวยเป็นกำลังใจให้แก่รขับพระเจ้าอยู่ในการเหตุคลิปเนาะแล้วก็บพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย